สิ่งที่ขอชชินชมนละเรียนนะคะก็คือการที่นักเรียนตั้งใรนำบอกไม้ที่แสดงถึงความระน้ตนอมเกาะปเนี้ค่ะมาไหว้มามอบให้ปู จึงทำให้สิทธิวันนี้ too To you, sit to here